เข้าสู่ตอนที่ สาม ของทริปแอฟริกาใต้กับ Thebucketlist ครับ ในวันนี้นะครับผมจะขอพาคุณไปพบกับสุดยอดธรรมชาติที่ปลายแหลมของแอฟริกาใต้ครับ ในแถบ CapePenninsula ครับ ไปชมความน่ารักของแมวน้ำตามธรรมชาติที่เกาะ Seal Island ครับ จากนั้นไปพบกับเพนกวินสายพันธุ์แอฟริกันนะครับ ไปดูกันว่าเพนกวินที่นี่ต่างจากที่ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ยังไงครับ ต่อด้วยการไปลิ้มรส lobster สดๆ ริมทะเลนะครับ และไปปิดท้ายกันที่แหลมกู๊ดโฮปอันโด่งดัง ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน Thebucketlist วันนี้ครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ Hout Bay ครับ เราจะไปดูเกาะแมวน้ำกันนะครับ หรือว่า Seal Island นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสภาพอากาศเนี่ยอาจจะโอ้โหฟ้าฝนโหดมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันดูว่าเราจะได้เห็นกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศบนเรือนะว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมพาเข้ามาดู ครับก็จะเป็นเรือแบบว่าเรือเล็กๆนะครับ ไม่ได้เรือใหญ่นะฮะ แล้วก็คนเยอะมากๆเลยนะครับเนี่ยคนเยอะมากเลยนะ เพื่อนเพียบนะฮะ เพื่อนเพียบขนาดไหนผมยังไม่มีที่ยืนเลยฮะผม <laughs> อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่มีที่ยืนในสังคมนะฮะ
Good morning, everyone. Welcome.
เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้เห็นแมวน้ำหรือเปล่านะ อันนี้ก็คือน็อตนะครับ หรือว่าเงื่อนต่างๆนะฮะ
The conditions are like at the actual island with the channel uh, runs through, so that uh, can be some very big waves.
อ่าตอนนี้นะครับเราออกเดินทางมาจากท่าเรือนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปที่ Seal Island นะครับ เนื่องจากสภาพอากาศนะฮะตอนนี้เนี่ยฝนลงเม็ดมาแบบละเอียดละเอียดเลยนะก็อยู่ในวิจารณญาณของกัปตันนะครับ ว่าเขาจะให้เราไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ เพราะว่าเขาต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเป็นสำคัญนะฮะนี่ก็คืออีกหนึ่งความ Amazing นะครับของการเดินทางมาที่ Southafrica นะครับ โดยปกติแล้วนะครับการไปทัวร์เกาะ Seal Island นะครับใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงถึง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะครับในการล่องเรือครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเราออกมาประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับอากาศเนี่ยไม่ดีขึ้นเลยครับทำให้กัปตันตัดสินใจครับหันหัวเรือกลับไปที่ท่าเรือครับอ้าวเราจะอดเห็นแมวน้ำจริงๆเหรอเดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าเราจะเจอแมวน้ำกันไหม และผมก็ขอปิดท้ายนะครับการนั่งเรือไปชม Seal Island นะครับที่ตรงนี้เลยนะครับ สรุป mission fail ไปไม่ได้นะครับ แต่เราก็จะมีรูป insert ให้ดูนะครับ รับรองว่าคุณก็จะฟินไม่แพ้กับผมนะครับ ถ้ามีโอกาสมาคราวหน้าต้องมาอีกแน่นอนครับ เพราะว่านี่คือ The Bucketlist ของคุณที่ South Africa ครับ เพื่อให้คุณผู้ชมฟินไปพร้อมๆกันนะครับ ผมมีภาพ insert นะครับจาก Seal Island ในวันที่อากาศเป็นใจครับ ถ้าใครอยากเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อจองทัวร์กับ Bigworld Holiday ได้นะครับ ผมขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ข้างล่างแล้วนะครับ ใครสนใจก็สามารถโทรกริ้งกรางกันเข้าไปได้ครับ เดี๋ยวเขามีเดินทางตอนเดือนตุลาคมนะครับ แล้วก็เดือนธันวาคมด้วย รับรองว่าช่วงนั้นอากาศดีอย่างแน่นอนนะครับ และถ้าบอกว่ามาจากรายการ Thebucketlist เขามีส่วนลดพิเศษให้อีกด้วยครับ ก่อนจะกลับเข้าถึงฝั่ง Hughes Bay นะครับ ผมก็ได้เห็นเจ้าแมวน้ำนะครับ มาเรียงรายให้เราได้ถ่ายรูปกันแบบนี้แหละครับ น่ารักใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้าใครนะครับเจอแมวน้ำอยู่บนฝั่งนะครับ อย่าเข้าไปใกล้นะครับ เพราะเขาอาจจะกัดได้ ยังไงแมวน้ำก็เป็นสัตว์ป่าอยู่ดีนะครับ
เรียบร้อยนะครับ จบไปแล้วนะครับกับ Seal Island ครับ ไม่ได้ไปครับ <laughs> สุดท้ายแล้วนะฮะ มาเห็นกันบนฝั่งนี่เองนะครับ เห็นหลาย ๆ ตัวเป้งๆเลยนะ ตัวใหญ่ๆเลยนะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวคราวหน้าเรามาใหม่เรามาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับ ยังมีสัตว์อีกหนึ่งชนิดนะฮะที่จะจะให้คุณได้ดูกันนะฮะในวันนี้นะครับ แต่จะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามครับใน Thebucketlist ครับ ครับตอนนี้นะฮะเรามาที่เมืองไซมอนทาวน์นะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆปลายแหลมของ Southafrica แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาดูเพนกวินกันนะครับที่นี่นะฮะเป็นเพนกวินสายพันธุ์แอฟริกานะครับที่ตัวใหญ่มากๆนะครับ ปกติเนี่ยเราไปดูเพนกวินที่ออสเตรเลียเนี่ยก็จะต้องรอตอนเย็นใช่ไหมครับ แล้วก็ต้อง ระมัดระวังในการดูนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเห็นแบบเต็มๆเห็นแบบง่ายๆ ถ่ายรูปง่ายๆถ่ายรูปเน้นๆได้เลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าสายพันธุ์แอฟริกาจะหน้าตาเป็นยังไงครับ จะตัวใหญ่แค่ไหนนะครับ เพราะว่าบ้านเขาอยู่ที่นี่แหละ เดี๋ยวไปดูพร้อมกัน ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเข้าไปดูเพนกวินนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเขาเรียกว่า Boulder นะครับ อยู่ในหนึ่งใน อุทยานแห่งชาติ Table Mountain ด้วยนะฮะ ก่อนอื่นก็ต้องซื้อตั๋วกันก่อนนะครับ มาดูแผนที่กันดีกว่าว่าเป็นไง เพนกวินนะฮะ อันนี้เป็นเอ่อ Emperor นะครับ เพนกวินนะครับ แอนตาร์กติกาเช่นเดียวกัน มันจะเป็นทางคล้ายๆกับที่ Twelve Apostles นะครับ เป็นพื้นไม้นะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ ลงไปทางชายหาดแบบนี้ฮะ เนี่ยฮะ มันจะเป็นแบบนี้ฮะ บรรยากาศดีนะครับ ลมค่อนข้างแรงเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเจอเพนกวินสักกี่ตัวนะ แล้วก็อยู่ไกลๆนู้นนะครับ เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า นะฮะวัฏจักรชีวิตของเพนกวินนะครับ เริ่มต้นที่เวลาเขามานะครับ เขาก็จะจับคู่นะครับ จับคู่นะครับ แล้วก็อยู่ด้วยกันเป็นคู่ๆนะฮะ เนี่ยฮะ ติ่งที่เขาดูเพนกวินก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คนเยอะเหมือนกันนะฮะ คนเยอะ คนเยอะใช้ได้เลยครับ ดำๆนี่เพนกวินนะฮะนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรังนะครับ แล้วก็มีเพนกวินอยู่นะฮะ นี่ครับ มี มีทั้งแบบมือโปร มือสมัครเล่นนะครับ เต็มไปหมดเลยฮะ นี่ครับ นี่ก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ เยอะแยะมากมายนะฮะ แบ่งกันเที่ยวครับ แบ่งกันเที่ยว แบ่งกันถ่ายนะฮะนะฮะ อันนี้ก็แบบริมทะเลครับ น่ารักน่ารักนะ
ตัวนั้นขึ้นมา
โห ด้านหลังผมนะฮะ เพนกวินเต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้ สุดยอดเลย เห็นไหม ก็คือได้เห็นเต็มๆจริงๆครับ คือเต็มอิ่มมากๆนะฮะ สำหรับที่นี่นะครับ ที่ไซมอนทาวน์แห่งนี้นะฮะ โอเค แล้วเดี๋ยวผมมาเล่าวิถีชีวิตของเพนกวินให้ฟังกันแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ก็จะมีตั้งแต่การจับคู่การเติบโตนะครับ แล้วก็การใช้ชีวิตนะครับ ก็จะมี life cycle ของเขานะครับ อืม บางส่วนก็ยังอยู่บนโขดหินแบบนู้นนะฮะ บนโขดหินก็มีเหมือนกันนะ นี่ก็คือความสวยงามของธรรมชาติครับที่ Southafrica นะครับ คือผมเคยดูที่ออสเตรเลียแล้ว เคยดูที่นิวซีแลนด์แล้ว แต่ไม่เคยเห็นที่ไหนเนี่ยชัดเท่านี้ เยอะเท่านี้ ใกล้เท่านี้มาก่อนนะฮะ แล้วก็ตัวใหญ่เท่านี้ด้วยนะครับ อ่า อยากให้คุณเก็บไว้ใน bucket list ของคุณเลยนะฮะ โอเค นอกจากนี้ยังมีเส้นทางเดินชมธรรมชาตินะครับ แล้วก็เราก็จะได้เห็นเพนกวินด้วยระหว่างทางนะ Hello รังของเพนกวินนะครับ คือรังของเพนกวินเนี่ยก็จะมีรังที่เขาสร้างเองตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็ทางรัฐบาลสร้างให้นะครับ นี่ อันนี้คือรังที่ทางรัฐบาลสร้างให้นะ ก็ถือว่าจบทุกขบวนความนะฮะสำหรับเพนกวินที่นี่นะครับ น่ารักนะครับ น่ารักนะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสมาในอากาศดีๆ ก็น่าจะสวยงามกว่านี้นะครับ น่าจะเต็มที่กว่านี้ด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็เต็มที่เหมือนกันครับ นี่ก็มองเห็นนะฮะ อยากให้มาครับ ที่นี่ฮะ ไซมอนทาวน์ ที่ Southafrica ครับ ตอนนี้นะครับเรามาที่ร้านซีโฟดนะครับที่ไซมอนทาวน์นะฮะมากินอาหารทะเลกันนะครับ อย่างแรกที่มาเสิร์ฟผมนะครับก็คือซุปมะเขือเทศครับเป็นซุป of the day ของเขาด้วยนะครับ และที่เด็ดของที่นี่ครับก็คือ lobster นะครับแต่เป็น lobster สายพันธุ์จากมหาสมุทรแอตแลนติกนั่นเองครับเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับว่าจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนครับกับร้านนี้ครับซีโฟดอ่ะและในที่สุดนะครับอาหารที่เรารอคอยเข้ามาแล้วครับ lobster นะครับเป็น South African lobster อ่าผมพูดได้เต็มปากเลยนะครับ เพราะว่าเขาจับจากทะเลแถวนี้แหละครับ ในมหาสมุทรแอตแลนติกเนี่ยแหละนะ เพราะปกติเนี่ยเวลาเราไปกินเนี่ยอาจจะมี Canadian lobster หรือว่า lobster จากแหล่งต่างๆ ที่เขาอาจจะนำเข้ามาอีกทีนึงครับ แต่อันนี้เป็นของท้องถิ่นจริงๆนะครับ รูปรูปแบบก็โอ้โหน่าสนใจครับ ก็คือเสิร์ฟมาเต็มๆตัวเลยครับ เสิร์ฟกับข้าวนะครับ คล้ายๆกับข้าวอินเดียนะ แล้วก็มีผักย่างนะครับ แล้วก็มีซอสนะครับ มีซอส ขอชิมหน่อย เป็นซอสทาท่านะฮะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงครับกับนี่เลย African South African lobster นะครับ คือถ้าใครอยากจะกิน lobster ในบรรยากาศที่แบบว่าเรามาดูเพนกวินเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้มากับ Bigworld นะครับ ก็จะมีโปรแกรมขายอยู่นะฮะ โปรแกรมต่อไปเมื่อไหร่ครับคุณเต้ครับ เดือนตุลาใช่ไหมฮะ
เอ่อเดินทางช่วงเดือนตุลาคมครับ
เดือนเดือนตุลาคมนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็จะเป็นใน
ผลไม้กันมาใช่ไหม
ใช่ครับผลไม้ดอกไม้เริ่มออกเยอะครับ
อืมครับ อากาศก็จะดีกว่านี้นะฮะ แล้วก็มากันได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งที่ลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะครับ ก็สามารถโทรไปสอบถามกันได้นะครับสำหรับ Bigworld นะครับ เขาดูแลดีจริงๆนะฮะ ผมก็นอกจากมาทำงานแล้วก็เหมือนได้รับการดูแลประหนึ่งลูกค้าเลยฮะ นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับสำหรับใครที่เที่ยวกันมาเยอะแล้วเบื่อยุโรปแล้วผมว่า Southafrica ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่น่าสนใจครับ เพราะว่ามันครบทุกรสชาติจริงทั้งได้ทั้งธรรมชาติได้ทั้งได้ทั้งช้อปปิ้งอาหารก็อร่อยนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ขอชิมก่อนแล้วกัน นี่ คือของเงี้ยครับ ถ้าถ้าวัตถุดิบมันดีอะอะไรมันก็อร่อย มันทำยังไงมันปรุงไงก็อร่อยฮะ อันนี้วัตถุดิบเขาดีอยู่แล้วนะครับ มาปรุงนิดเดียวคลุกนิดเดียวก็อร่อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอ enjoy ก่อนแล้วกันนะครับ กับ lobster ที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับ แล้วจะไปไหนกันต่อต้องติดตามครับใน Thebucketlist ครับเรียบร้อยครับ happy นะฮะ lobster ตัวเบ้อเริ่มหมดไปพริบตาครับ ด้วยความอร่อยของเขานะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือของหวานครับ dessert นะครับ นี่คือช็อกโกแลตมูสนะครับอืมเดี๋ยวเราลองมาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะอืมอร่อยครับไม่หวานจนเกินไปนะ พอได้สตรอเบอรี่เนี่ยมันมันมันตัดรสนะครับทำให้กลมกล่อมขึ้นอีกนะครับ เรียบร้อยนะฮะหมดเกลี้ยงนะครับหมดจานเกลี้ยงเลยนะครับ พร้อมแล้วครับมีพลังไปต่อแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันที่แหลมกู๊ดโฮปครับมาลุ้นกันว่าสภาพอากาศจะเป็นยังไงครับวันนี้ ขอให้อากาศดีๆนะครับคุณผู้ชมช่วยลุ้นไปกับเราด้วยนะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปแหลมกู๊ดโฮปนะครับคุณผู้ชมดูสภาพผมสิ <laughs> ไม่เหลือชิ้นดีแล้วครับ ไม่เป็นไรฮะไหนๆคืออย่างน้อยก็ได้มานะครับตอนนี้ก็คือเป็นช่วงของหน้าหนาวนะครับอากาศลมฟ้าอากาศก็จะอาจจะแบบแปรปรวนนิดนึงนะฮะ ไม่นิดหรอกครับตรงนี้นะครับ ปกตินี่ก็จะเป็นรถรางไฟฟ้าขึ้นไปนะตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น minivan นะครับ ทัศนียภาพด้านข้างก็คือเหมือนอยู่ในหมอกครับเหมือนอยู่ใน Gorilla in the Mist นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูวิวรอบข้างว่าเป็นยังไงนะฮะอันนี้คนเต็มรถเลยนะฮะ นี่ฮะคณะเรานะครับ คุณคุณเต้ ผมไม่รู้ว่าเป็นนักท่องเที่ยวหรือผู้ประสบภัยนะครับตอนนี้ เราไม่ได้มากันทุกวัน นะครับนี่ก็คือแหลมกู๊ดโฮปนะครับ คือตอนนี้พายุแบบโอ้โหกระหน่ำมากๆเลยคุณผู้ชมไป โอ้โห ดูสภาพผมซะก่อนฮะ โอ้โห ลมแรงมากครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูนะฮะว่าแหลมกู๊ดโฮปสวยงามขนาดไหนครับไปไปดูกัน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ประภาคารนะครับไปดูวิวสูงๆนะ ไม่รู้จะเห็นอะไรหรือเปล่านะครับ และตอนนี้นะครับผมก็มาพิชิตแหลมกู๊ดโฮปแล้วเรียบร้อยนะครับบนจุดสูงสุดของประภาคารนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสวยงามมากๆครับเป็น landscape ที่สวยนะ ถ้ามาในวันอากาศดีๆนี่ก็คงแจ่มน่าดูเลยนะครับ ผมก็เลยถ่ายบรรยากาศให้คุณผู้ชมดูได้นะฮะได้ประมาณนี้นะครับ ลมแรงมากๆเลย นะฮะแต่สวยจริงๆครับ ตรงนี้นะครับเคยเป็นจุดที่เขาเรียกว่าเรือต่างๆเนี่ยมาอ้อมนะครับแหลมกู๊ดโฮปสมัยที่เขาจะเดินทางไปที่อินเดียจากยุโรปนั่นเองนะครับ แล้วก็ เป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยถ้ามาที่แอฟริกาใต้ต้องมาที่นี่ครับกับแหลมกู๊ดโฮปนะฮะ มาถึงแล้วครับนี่คือ The Bucketlist ของเรานะฮะ
จากประภาคารตรงจุด Cape Point Nature Reserve นะครับ เราเดินทางประมาณ สิบ นาทีนะครับ เราก็จะมาถึง แหลม Good Hope นะครับ หรือว่า Cape of Good Hope ครับ หลายคนเข้าใจผิดนะครับว่าแหลม Good Hope คือจุดที่ใต้ที่สุดของทวีปแอฟริกาครับ จริงๆแล้วนะครับ จุดที่ใต้ที่สุดของแอฟริกา คือแหลมอากูรัสครับ ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองเคปทาวน์ไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรครับ ส่วนแหลม Good Hope ครับคือจุดที่อยู่ตะวันตกเฉียงใต้ที่สุดของทวีปแอฟริกาครับ
นี่ฮะเราก็อยู่กันที่แหลมกู๊ดโฮปครับ เขาบอกว่าเป็นปลายสุดนะฮะที่ใต้แล้วก็ตะวันตกที่สุดนะครับในทวีปแอฟริกาครับเนี่ยทุกคนก็มาต้องมาถ่ายรูปกับป้ายแหลมกู๊ดโฮปตรงนี้นะครับ แล้วถ้าใครมีแรงนะครับก็สามารถเดินขึ้นไปได้ครับบน trail ตรงนี้ได้นะครับนี่ เป็น แหลมกู๊ดโฮป Scenic Walk ครับ นี่ขึ้นไปบนนี้นะครับ ขึ้นไปบนนู้นเลยนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็พาคุณนะครับมาที่แหลมกู๊ดโฮปครับแหลมกู๊ดโฮปนะครับก็คือแหลมนะครับแห่งความหวังครับ ชื่อนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งว่าเป็นชื่อแหลมกู๊ดโฮปนะครับแต่เป็นชื่อแหลมแห่งพายุนะครับ ซึ่ง หลังจากที่โปรตุเกสนะครับเริ่มจะสำรวจโลกใหม่นะครับเพื่อหาดินแดนนะครับทำการค้าแล้วก็หาโลกใหม่เนี่ยเขาก็เดินเรือนะครับเลาะทวีปแอฟริกามานะครับ โดยกษัตริย์จอห์นที่สองครับแห่งโปรตุเกสนะครับได้เปลี่ยนชื่อแหลมแห่งนี้นะครับจากแหลมแห่งพายุนะครับเป็นแหลมกู๊ดโฮปนะครับเพราะว่าคนเราถ้ามีความหวังเรื่องอะไรก็ทำสำเร็จนะครับ และนี่ก็คือหนึ่ง bucket list นะครับที่คุณจะต้องมาให้ได้นะครับถ้าคุณมาที่แอฟริกาใต้นะฮะกับแหลมกู๊ดโฮปครับไม่มาไม่ได้ฮะแต่ตอนนี้นี่ลมพัดแรงมากครับตัวผมจะปลิวนะดูดูหมวกนี่โอ้โห ถ้าใครมาที่แหลมกู๊ดโฮปนะครับก็หวังว่านะฮะคุณจะอากาศดีกว่าผมนะขอให้ได้มาแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่มาแอฟริกาใต้ไม่มาที่นี่ถือว่ามาไม่ถึงนะครับ
และนี่ก็คือความงดงามนะครับของ CapePenninsula ที่ผมนำมาฝากคุณในวันนี้ใน Thebucketlist นะครับหวังว่าการเดินทางในตอนนี้ของเรานะครับจะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณออกตามหา Thebucketlist ของคุณให้จงได้นะครับ การเดินทางสำรวจ Southafrica นะครับของ Thebucketlist ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับสัปดาห์หน้ามาตามกันต่อครับ Thebucketlist สัปดาห์หน้านะครับเราจะพาคุณเหินฟ้าสู่โจฮันเนสเบิร์กแล้วก็มุ่งหน้าสู่อุทยานพิลาเนสเบิร์กครับเราจะพาคุณไป game drive นะครับในการส่องสัตว์แบบซาฟารีครับมาที่นี่ต้องห้ามพลาดเด็ดขาดครับหากคุณชอบคอนเทนต์การท่องเที่ยวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับกับช่อง Thebucketlist TV Show ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ